ก็เป็น บริเวณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่ มีบริเวณ กว้างใหญ่พอสมควร ก็ได้ทำ บูรณะ ก็ยังไม่ได้ สมบูรณ์ อันนี้ก็เป็น วิหาร วิหารที่ ของพระสงฆ์ที่พัก ที่มีความ สวยงาม เรียกว่ายิ่งใหญ่ ในพุทธศาสนา ที่พัก ของพระเจ้าพระสงฆ์ นกก็เยอะนะครับกระรอกก็เยอะ เขาก็ไม่ทำลาย อันนี้ก็เป็นอาคาร ที่พักของ พระสงฆ์ ของพระสงฆ์ ที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวัน ที่เมืองพาราณสี มีกุฏิวิหารเยอะ พระสงฆ์เยอะพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยพระถังซัมจั๋งมาที่พาราณสีนี้ มีพระสงฆ์ สองพัน กว่ารูป ถือว่าเยอะ ตามบันทึกของพระถังซัมจั๋งว่าไว้ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ให้เราได้ รู้ความยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา